ง่ายๆนะครับเพลงนี้เนี่ยทุกคนครับช่วยลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยใครนั่งอยู่ลุกขึ้นหน่อยใครนั่งอยู่ลุกขึ้นหน่อยแล้วขยับมาใกล้ๆนี่เลยขยับมาใกล้ๆนี่เลยขยับมาเลยขยับมาเลยขยับมาเลย ต่อไปนี้เนี่ยเราจะ dance กันนะฮะอาจจะเป็นเพลง pop dance นะครับผมเพลงประจำปีนี้ขึ้นที่ไหนต้อง dance ที่นั่นนะฮะ ทุกคนพร้อมจะทูมัสไหม ทูมัสนะ ดนตรีขึ้นมาเรา dance กันเลยนะโอเค พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหม ไป Yeah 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 อาจเป็นคนที่เฉยๆ คือ วันละเวลา ตกใจ ไม่ใช่ โว้โว้ ส่งมันนานจากเคยรักใคร ส่ง ไปฉันแค่ตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งแต่เธอดู จะลองคบแต่เซ็งใจเจ้ากันก็รักแต่ไม่รู้ Love you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงดาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมาก มาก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 มาย Don't you so I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาลงไปได้ บ้า เบื่อที่ฉันฉันอยู่ ใจที่ยังเหลือ สิ่งสมๆก็จะสวยแม้ไม่บอกตัว โอ้โห เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งตัวเธอดู จะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากันก็รักแต่ไม่รู้ Love you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอ ทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so you die I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาเอาไม่ได้ Yeah, too much, so much, very much อยู่ๆฟ้าคงเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดูมันงั้นพอดูวันน่ารักชนะ เลิกสีนางเอกคนหลังว่าดูกำกับอย่าเพิ่งสั่ง action จะย้ายไปอยู่ตอนออกจากมาเดินที่อยู่บางครับบางจากที่มันทั้งชีวิตถ้าไม่สุดก็จะไปอยู่บางอย่างผิดหวังกันกับเราก็ต้องลองลองลองให้ชัยชนะ แล้วที่จะ ทุกคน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  Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so to die I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาเอาไว้ได้ มาเร็วพวกเร็วมาทุกคนเร็ว สุดยอดเนี่ยเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ อะไรนะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมต้องเอ่อขอบคุณท่านผู้ว่านะครับผมท่านปรีชาอัครเดชาแล้วขอบคุณนายผู้ว่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวก่อนทุกคนปรบมือให้ท่านผู้ว่าหน่อยแล้ว ที่สำคัญที่สำคัญคนที่ทำให้ผมมาที่นี่นะครับผมขอขอบคุณ นายหัวหมูหน่อยเลยปรบมือหน่อยเลย ขอบคุณลุงสีทองด้วยนะครับผมและปรบมือให้ตัวเองทุกคนด้วยทุกคนเยี่ยมมากขอบคุณทุกคนมากมากเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอดวันนี้ดูเดอะสตาร์ลาไปก่อนนะครับหวังว่าโอกาสหน้าจะได้พบกันใหม่นะครับ อะไรนะ เอาอีกเหรอ อีกสักเพลงเหรอ